เมย์ ปทิดาโพสต์คลิปลูกสาวน้องมายูแอบเอาโทรศัพท์ไปอัดเอ็นดูมาก หลายๆคนคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าทางด้านของหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอยได้แต่งงานกับนางร้ายหน้าสวยเมย์ ปทิดา กำเนิดพลอย โดยทั้งคู่นั้นได้จดทะเบียนสมรสกันอย่างเงียบๆและไม่ได้เปิดเผยตั้งแต่ปลายปี 2555 พร้อมกับประกาศทางด้านสาวเมย์นั้นกำลังตั้งครรภ์ลูกสาวน้องมายูได้3เดือนแล้ว ซึ่งปัจจุบันบอกเลยค่ะว่ายิ่งโตก็ยิ่งน่ารักจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องมายูที่ตอนนี้ใครๆเนี่ยต่างก็หลงรักในความน่ารักและความขี้เล่นอารมณ์ดีของน้องมายู อีกทั้งน้องมายูนั้นยังเป็นเด็กที่น่ารักฉลาดมากๆ เพราะมายูสามารถทำงานกับพ่อหนุ่มได้อย่างมืออาชีพ โดยเป็นผู้ช่วยพิธีกรในรายการได้อีกด้วยค่ะ และล่าสุดด้านเมย์ ปทิดานั้นก็ได้โพสต์คลิปของน้องมายูที่ได้นำโทรศัพท์ของคุณแม่เนี่ยแอบไปอัด TikTok เลยได้เห็นภาพความน่ารักของน้องมายูปนกับความแสบ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยแห่เข้ามาคอมเมนต์บอกน้องมายูเนี่ยยิ่งโตยิ่งสวยมากๆ โดยทางด้านแม่เมย์นั้นก็ได้โพสต์คลิปพร้อมระบุแคปชั่นข้อความเอาไว้ว่ามีเด็กเอามือถือแม่ไปเล่นและแม่เจอคลิปนี้เข้าใจทำ เรียกว่าน่ารักสดใส น่าเอ็นดูเป็นที่สุดเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ